สบายดี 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 อันพ่อลุงแม่ป้าพ่ออาแม่อาพี่น้องพ่อย่าแม่ย่าผู้อยู่ไกลและอยู่ไกลเด้อสบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเนาะ ที่กำลังเข้ามาหับส้มส่องสาวลาวสาวสะคึนใต้ในมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้สาวลาวก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สาวลาวก็สิพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดก่อนพี่น้อง ออกมานาออกมาไฮ่แล้วก็ยันว่าเห็ดเพิ่นออกนะตอนนี้สาวลาวก็ อยู่พี่อยู่ทุ่งนาพุ่นแหละนาของสาวลาวเองนี่แหละพี่น้องสาวลาวก็กำลังสิเข้าไปหาเห็ดทางป่าพุ่นแหละ บ่แม่นเห็ดปวกเห็ดหยังดอกพี่น้องก็สิเป็นเห็ดดินเห็ดดอนบ้านเฮานี่แหละไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะว่าสาวลาวสิได้บ่หาเห็ดมื้อนี้ ไปไปเบิ่งไปชมนำกันเลย วันนี้สาวลาวก็มาเลาะหาเห็ดต่อพี่น้อง วันนี้มาได้เห็ดน้ำหมาก นี่เห็ดน้ำหมากพี่น้อง ดอกแดงๆ ได้สองดอก สองดอกอยู่แคมคันนาคันไห่พี่พี่น้อง อยู่ในป่าผัดบ่ออก มาออกอยู่แคมคันนาเป็นแปลน <laughs> สวย ได้อีกจักดอกจักได้ตื่มกัน พอได้แกงน้ำหมูอยู่ได้อพี่น้อง สำหรับการหาเห็ดก็มาฮอดนี้สาวลาวก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง บ๊ายบายสบายดี นี่สาวลาวก็เข้ามาทางในป่าพี่น้องก็ เห็นเห็ดดอกหนึ่งพี่น้องเห็ดหน้ามอง นี่ สาวลาวก็สิหาเคลียร์เบิ่งอีกว่าสิมีอีกบ่หรือว่าแนวใด สิพอได้แกงบ่มันสิกุ้ม เพนกุ้มง่ายอยู่บ่พี่น้อง ดินก็แห้งแห้ง เคลียร์ไปเรื่อยๆ จักว่าสิมีดอกเดียวเท่านี้ก็บ่จัก คือว่าแห้งคักแท้ บ่มีพี่น้องทางในนี่บ่มีมิดใส่ม้อย ดินก็แห้งหลาย โอ้ยุงก็หลายพอยุงเนาะ โอ้ดอกนี้ยังกัดมานี่เด้ดอกนี้พี่น้อง จักอีหยังกัดจนเหียนจนหอหมดเลยนี่ อืม นี่เด้ แล้วก็ได้สองดอก ยุงก็หลาย กัดปุบปับปุบปับ มึงเคลียร์เบิ่งแถวนี้ก่อนสิได้อยู่บ่ ว่าจั่งใด อ้า มันแตกนะ เน่าเลย แต่เก้าโมงนี่สิออกหลายหรือว่า ใบไม้ยังบ่เน่าบ่ บ่มี ได้ของสาวลาวเก็บได้ก็ นี่เด้ มีแต่เห็ดชนิดเดียวสำหรับพี่น้องมีแต่เห็ดหน้างัวพี่น้องเอ้ยนี่ ก็แซ่บคือกันนั่นแหละพี่น้องแต่ก็สิแซ่บไปคนละแบบละแนว แล้วแต่ผู้มักเนาะ บ่มีพี่น้องเอ้ย เข้าป่าเข้าดงหาเห็ดคือเก่า บ่มีพี่น้องเงียบเหงาเศร้าโศก <laughs> สาวลาวสิเลาะทางแคมน้ำก่อนยันว่ามีเห็ดน้ำผึ้งน้ำหยัง เพื่อว่าเพิ่นออก <coughs> ได้เห็ดสองดอกเข้ามาในป่าอันนี้ก็น้องสะขึ้นพี่น้อง บ่มีบ่เห็นเห็ดน้ำผึ้งค่ะ ดินแห้งก้องก้อง สาวลาวก็เลาะออกมาทางนอกพี่น้องเข้าไปทางในมันบ่มี เลาะเข้าไปเบิ่งก่อนว่ามีบ่ เข้าไปทางในก็ได้แต่สองดอกหนึ่งบัดนี้สาวลาวก็ลบออกมาเลย ออกมาหาเบิ่งทางนอกพี่พอได้ตื่มกันจักดอกสองดอกพอได้แกงเพล ลงเหยียบเข่าเด้อชัวเบิ่งนี่นี่เห็นสาวลาวเก็บแล้วเมื่อวานนี่ มันคือสิบ่มี บ่เห็น